สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ที่พามาที่นี่วันนี้ เพราะว่ามีการจัดการแข่งขันบอลการกุศลค่ะ แกนนำที่จัดในวันนี้นะคือน้องๆกลุ่มนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน น้องๆนี่ชื่อกลุ่มอะไรกันคะ
กลุ่มเครือข่ายแกนนำจิตอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ สังคมค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรตื่นเต้นกันได้นะคะ แล้วบอลวันนี้เนี่ยคือริเริ่มมายังไงคะ
ก็พวกเราจะเป็นแกนนำที่อันนี้เป็นคือว่าเป็นคือส่วนหนึ่งที่พวกเราต้องไปออกไปรับบริจาคตามสถานที่ต่างๆค่ะ และจะเอาเงินส่วนนี้ไปให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
ก็คือวันนี้ก็เลยริเริ่มกันว่าเราจะระดมทุนกันได้วิธีไหนดี
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาจัดการแข่งขันฟุตบอลทีมที่นำมาเนี่ยใครเป็นคนมาแนะนำเชิญยังไงคะ
ก็เป็นมาจากพี่เอค่ะ พี่ยศลินตลับนาคค่ะ
เป็นคนที่แบบชวนพี่ๆนักบอลทีมต่างๆมาแข่งกันในวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็น้องๆมาร่วมกันทำเพื่อสังคมโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และเดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะว่าน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยจะทำเพื่อสังคมแล้วช่วยกับพี่น้องคนไทยได้อย่างไรคะ
นะครับก็จะเป็นการพบกันของกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็ได้แก่ทีม การบินไทยผู้เร็ว ทีมไทยในเครือของจังหวัด นะครับ ก็ เสื้อสีขาวก็จะเป็น ทีมผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับ แล้วก็น้องนักเรียนรวมนักเรียนจากปากใต้นะครับที่ คุณพ่อคุณแม่นะครับเสียชีวิตในเหตุการณ์ต่างๆก็มาเตะฟุตบอล นี่เป่ามีนี่เจ้าของผลงานสถานการณ์อาบรักใช่ไหมไกลสุดสายตา แม่คุณอะไรครับ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเก๋มีโอกาสมาคุยกับนักบอลที่ลงแข่งในวันนี้ด้วยสวัสดีค่ะ พี่สักกรินหน้าคุ้นหน้ากันในพี่น้องแสดงพี่คะ
ใช่ครับ
ทางด้านทีมสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับก็ขอบคุณคุณวร
บอลวันนี้มาเตะเต็มที่ไหมพี่
ก็เรามาเพื่อร่วมกิจกรรม
มโนธรรมรักษา
อืม
ร่วมเงินบริจาค
นะครับเจ้าของ วิทย์
สมทบทุนช่วยน้ำท่วมครับ
อืม อืมงานนี้นี่ริเริ่มโดยใครคะพี่
ทรัพย์รุ่งเรืองโอ้บริษัทดังเนี่ย
ทีมงานของ Air Force ครับ
ก็
เป็นคนที่เริ่ม
อืม
แล้วก็เชิญเรา
ครับ
แล้วก็วันนี้มีเข้ามาแข่งกันหลายทีมไหมคะ
ตอนนี้
มีอยู่ประมาณ 8 ทีมครับ
มีทีทนายกิติโรจน์นะครับ
8 ทีมแข่งพบกันหมดมีถ้วยอะไรไหมพี่หรือว่าเปล่าเตะ
ซึ่งในปีนี้ก็จะเดิน
ก็
กันกระชับมิตร
ทางไปแข่งขันที่ประเทศ
กระชับมิตรกันธรรมดาครับ
กระชับมิตรใช่ไหมคะแล้วก็รายได้ที่ได้เนี่ยก็คือจะเอาไปช่วยกับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
โครเอเชียด้วยนะครับ ก็สำหรับถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วไงเดี๋ยวตามดูนะคะว่าฝีแข้งแต่ละคนจะเป็นยังไง
นะครับ ในวันนี้นั้นการแข่งขัน
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ในการเตะนะครับเพราะว่าจะมีการบริจาคกันอีกและก็ยังมีหลายๆผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับที่มีจุดประสงค์ที่จะบริจาคครับแต่เราไม่ต้องไปถึงไฟแดงนะครับ
เพื่อการฟุตบอลนั้นต้องไม่ถึงเพื่อนสนิทที่
เป็นยังไงงานยิงไม่ยิงโอ้โหไม่เป็นไรกรรมการอยู่ข้างเรา คนคืนสยามพาไปลุยวิ่ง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 จุดกระชากลากไปคุณปุ๋ย ไปถึงเส้นชัยเอาเป็นไงเป็นไงอย่าแย่งกันยิงได้ยิงเลยเอ้ยหมด <laughs> โอ้ยขึ้นจากหลังไปเป็นหน้าเลยเป็นยังไงพี่หมานไปไหนวะ
จากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับบริจาคช่วยน้ำท่วมในครั้งนี้ 100,000 บาทนะครับ
พอดีเมื่อ 6 ปีที่แล้วบ้านน้ำท่วมที่เชียงใหม่พอดีเลย
ครับคุณเทพเพนมินครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห รวมแล้วเราจะเก็บไป
นี่ครับ100,000 บาท ในนามของนายธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ว่าไงน้องหนึ่ง สกัดดาวรุ่งได้เลยใช่ไหม
สกัดดาวยั่ว
แล้วถ้ามีโอกาสเราก็จะบริจาคแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
บอกว่าสบายมาก
นี่ขนาดยิงไม่ได้
ถ้าแพ้ต่ำกว่า 2-0 ถือว่าชนะเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะเก๋มีโอกาสมาคุยกับนักฟุตบอลอีกหนึ่งท่านที่มาแข่งขันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ
ผมสองอยุธยาครับ
สองอยุธยา
ในนามเสี่ยสองอยุธยา
โอ้โหวันนี้มาแข่งในนามทีมอะไรคะพี่
ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการเตะในวันนี้
ดีมากเลยดีมากได้บุญได้กุศล ช่วยเหลือน้ำท่วม
มาสนุกช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันใช่ไหมคะโอเคค่ะพี่ฝากอะไรถึงพี่น้องคนไทยที่แบบช่วยเหลือกันเดี๋ยวเราจะช่วย
นี่เป็นเพียงจุดเล็กๆนะครับแต่จุดเล็กๆหลายๆจุดมารวมกันก็จะเป็นจุดใหญ่ๆมันจะเป็นจุดใหญ่ๆก็คือหมายความว่าถ้าทุกคนเป็นแบบนี้หมด ประเทศไทยของเราก็จะดี happy ครับ
โอเคค่ะแล้วยังไง ติดตามพี่ในสนามเราดูผลบอลกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นักฟุตบอลอีกหนึ่งท่านค่ะพี่เท่อุเทนค่ะสวัสดีค่ะพี่ วันนี้มาลงแข่งในนามทีมอะไรคะพี่
ทีมคนคลื่นวิทยุครับเป็นทีมของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดีเจแล้วก็เป็นศิลปินใต้ดินศิลปินเพื่อชีวิตลูกทุ่งนะครับปกติจะมีพี่หนูมิเตอร์ นะครับแล้วก็มีบ่าววีมาจอยด้วยมีสมรักคำสิงห์นะครับแล้วก็มีพี่บอย ดีเจบอยวราวุฒิไวทิพย์เป็น หัวหน้าทีมนะครับ
ปกติเล่นฟุตบอลบ่อยไหมคะ
บ่อยครับเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะแต่ว่า
เล่นตำแหน่งอะไรคะตำแหน่ง
ถ้าเล่นโรงเรียนเนี่ยเล่นปีกนะครับเล่นปีกเล่นศูนย์หน้านะครับปัจจุบันมาเล่นทีมดาราเนี่ยก็มาเล่นกองกลางให้เพื่อนๆครับครับผม
เป็นไงบ้างคะบอลวันนี้สนุกสนาน
โอ้วันนี้สนุกจริงครับทุกคนมาเล่นด้วยรอยยิ้มครับมาเล่นด้วยรอยยิ้มแล้วก็มาเล่นด้วย
ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกัน
มาด้วยใจที่ เป็นห่วงพี่น้องของเราที่ประสบอุทกภัยในขณะนี้นะครับครับผม
ยังให้เขารู้ว่ายังมีพี่น้องที่ยัง
คือพวกเรามีความสุขกับการได้เล่นบอลแล้วก็มาช่วยกันทำการกุศลในครั้งนี้นะครับแล้วก็เราหวังว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยคงจะไป ถึงพี่น้องอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้ต้องขอบคุณเห็นว่าแกนนำหลักอีกคนนึงที่ทำให้งานวันนี้เกิดคือพี่มนัสพรหมเผ่านะคะต้องขอขอบคุณท่านจริงๆที่ยังมีน้ำใจช่วยเหลือพี่น้องคนไทยทุกคนโอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะคอยดูค่ะว่าเก๋จะพาเที่ยวไหนกันบายค่ะกิ๊บเก๋กลับมาแล้ว
เราจะเดินทางไป
ทีม รวมดารา ช่อง 11 นี่ลูกเกมจะดูสวยกว่าและสดกว่า อ้าวลูกนี้จ่ายตามช่องครับ100 เมตร 7.5 โอ้โหหมายเลข 10 ครับคุณขวัญส่งให้เพื่อนหมายเลข 7 ตัวเลข3โลครับมีเพื่อนเจ็บหรือไม่ดูสิฮะลูกเตะออกมีเพื่อนเจ็บไหม ไม่มีเพื่อนเจ็บนะครับแต่เป็นการยิงแบบตั้งใจ กรรมการของเราเปล่าครับหมายลูกนี้อันตรายนะครับหรือ Dangerous Form โอ้โหลูกนี้ มาแล้วครับของจริงครับประสงค์พันสวัสดิ์หมายเลข 24 อดีตนักเตะโรงเรียนเทพศิรินทราวาสตั้งแต่เขาสูง 175 ปัจจุบันนี้อายุ 35 ก็ยังสูง 135 อยู่เช่นเดิม ด้วยนมด้วยอะไรต่างๆไม่สามารถทำให้เขาสูงได้มากกว่านี้ แต่ความจี๊ดและความมุ่งมั่นยังเหมือนเดิมครับ สมัยก่อนกสิกรไทยนี่จะคัดนักกีฬาเข้าเป็นนักฟุตบอลนี่ห้ามสูงเกิน 152 นะฮะเราจะไม่รับทันที ให้กับหมายเลข 8 หมายเลข 8 ให้กับประสงค์พันสวัสดิ์ครับ ประสงค์พันสวัสดิ์ออกให้ทางด้านกราบซ้ายหมายเลข 4 ประสงค์เติมลูกนี้โอ้โหสุดๆครับอายุตอนนี้ก็เข้าไป 42 แล้ววิ่งเหมือนเด็ก 12 ขวบเลยบอกไม่ถูก ความจี๊ดความมุ่งมั่นยังมีอยู่เขาตลอดครับทำทุกอย่างจริงจังฮะแม้กระทั่งด่าเมีย